ท่านที่เคารพครับผมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ก็ขอ ขอบคุณท่านสมาชิกนะครับ เพราะว่าที่ท่าน ได้พูดเมื่อสักครู่ว่ากระทู้ของท่านเนี่ยเป็นกระทู้ของความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆแล้วก็อยากให้เป็นกระทู้อย่างนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมในบางประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่า บังเอิญเมื่อกี้ที่ผมเอ่ยชื่อท่านสสขยันเนี่ยเพราะท่านถามว่าสส ได้รายงานปัญหาที่จังหวัดลำพูนหรือไม่นะฮะบังเอิญจังหวัดลำพูนก็มีท่านสสขยันอยู่ผมก็ได้ยืนยันนะฮะส่วนสส จังหวัดอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าอยู่พรรคไหนนะครับทั้งพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน พบปะกันเนี่ยก็จะมีการรายงานปัญหาต่างๆในพื้นที่มา แต่อยากทำความเข้าใจอย่างนี้อีกครั้งครับท่านประธานครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย จำนำมาเป็นประกันเนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องการมองในมิติเดียวเรื่องปัญหาการทุจริต มีอีกหลายเรื่องครับซึ่งอยากจะเรียนชี้แจงเช่น จากโครงการการประกันรายได้ในขณะนี้นะฮะเฉพาะในส่วนของข้าวเนี่ย มีการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้วเนี่ยเกือบ2,500,000 รายครับ ไม่เคยมีโครงการแทรกแซงในเรื่องของภาคการเกษตรใด ซึ่งพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรงในจำนวนมากขนาดนี้นั่นประการที่หนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเลขของคนที่สามารถเข้าร่วมโครงการจำนำได้เนี่ยต่างกันหลายเท่าตัวครับ แล้วเงินที่ลงไปเนี่ยครับ ขณะนี้ข้าวยังไม่ได้สรุปนะครับแต่กรณีของข้าวโพด ที่สรุปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเงินที่ลงไปถึงเกษตรกรนะครับ มากกว่าโครงการจำนำครับแม้ว่าค่าใช้จ่ายในโครงการจำนำจะมีมากกว่าเพราะงบประมาณของโครงการจำนำส่วนใหญ่ ไม่ได้ไปที่เกษตรกรโดยตรง นะครับอันนี้คือประเด็นที่อยากจะเรียนว่าเราดูรอบด้านที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ มันก็มีผลพลอยได้อื่นๆผมจำได้ครับไปที่วังทองพิษณุโลกครับ มีคุณลุงคนหนึ่งมาเนี่ยเจอปัญหานาแล้งครับ ปรากฏว่าแทบไม่เหลือข้าวเลยครับแต่ปรากฏว่าเพราะว่าเป็นโครงการประกันรายได้เนี่ยได้รับเงินชดเชยพอที่จะมีเงินทำต่อได้ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเรามองในหลายๆด้านครับว่าทำไมโครงการประกันเนี่ยจึงให้ประโยชน์กับเกษตรกรได้ดีกว่านะครับอย่างไรก็ตาม ปัญหาที่อาจจะแทรกซ้อนและเกิดขึ้นมาในรอบสองเนี่ยครับ กำลังที่จะวางมาตรการให้รัดกุมครับ ปัญหาแรกอยากจะฝากท่านสสไปเลยนะครับเพื่อที่ชี้แจงในพื้นที่ก็คือว่าการ ขึ้นทะเบียน และการทำประชาคมรับรองเนี่ยครับ ต้องอยู่บนความเป็นจริง เนื่องจากว่าในบางพื้นที่นะครับอาจจะเริ่มมีกระบวนการเนี่ยที่จะไปทำตัวเลขมา ผมกราบเรียนว่ารอบนี้เนี่ยนอกจากการทำประชาคมนะครับ เราจะใช้ระบบภาพถ่ายทางอากาศตรวจสอบด้วย และจะมีการไปสุ่มตรวจ ในพื้นที่ซึ่งถ้าหากว่า คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเกินระดับหนึ่งในประชาคมนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกตรวจสอบทั้งพื้นที่ และการชดเชยจะช้าครับ เพราะฉะนั้นฝากว่าการประชาคมเนี่ยต้องทำกันอย่างจริงจัง ทำตามความเป็นจริงและเที่ยวนี้จะมีการใช้เทคโนโลยีตรวจสอบด้วย และผมก็ขอขอบคุณที่ท่านเสนอแนะว่าให้ใช้สื่อต่างๆประชาสัมพันธ์รายละเอียดต่างๆในการดำเนินการโครงการมากขึ้นก็จะทำครับ ส่วนปัญหาเรื่องน้ำกับเรื่องเพลี้ยนะครับเช่นเดียวกันครับรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ เรื่องเพลี้ยนั้นความจริงก็คือว่า เราก็ได้มีการอนุมัติให้จังหวัดต่างๆโดยประสานกับทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปแก้ไขตั้งแต่ตอนต้นๆแต่การระบาดเนี่ยก็มีมากในช่วงโดยเฉพาะประมาณเดือนธันวามกรานะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็กำลังดูความเสียหายอยู่แต่งบประมาณที่ชดเชยเนี่ยครับ เป็นมาตรการพิเศษนะครับ คือท่านก็คงทราบปกติเนี่ยก็จะชดเชยประมาณไร่ละ600เท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะคุ้ม และขณะนี้เรากำลังขอความร่วมมือในการที่จะตัดวงจรในบางพื้นที่เพราะฉะนั้นที่เป็นโครงการพิเศษขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อชดเชยให้ในลักษณะที่เราเห็นว่าให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นซึ่งคนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆในกรณีนี้ก็คือเกษตรกรนะครับและเราจะช่วยกันตัดวงจรแล้วก็จะสนับสนุนในเรื่องของการให้ความรู้และเรื่องของพันธุ์ข้าวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางซึ่งเรากำลังดำเนินการอยู่ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยท่านก็คงทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของข้าวนาปรังกับน้ำเนี่ยก็จะมีการสำรวจ ปริมาณน้ำและก็มีการจัดสรร และก็ขอความร่วมมือแล้วก็ปรึกษาหารืออย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้ระบบของกลุ่มประชาคมหรือประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็จะมีการจัดสรรน้ำ กราบเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เรายืนยันก็คือว่าต้องให้ความสำคัญกับนาปีก่อน ถ้าเราบอกว่านาปรังทำเท่าไหร่ก็ได้จัดสรรน้ำให้หมดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่เคยทำนะครับถ้าเราทำเช่นนั้นในปีที่แล้งแล้วมีปัญหากับนาปีเนี่ยจะเสียหายกับเกษตรกรมากกว่า เพราะนั้นเรากำลังไปพยายามดำเนินการให้เกษตรกรเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด จากการทำนาโดยคิดทั้งรอบปีครับ เพื่อให้ได้รายได้ที่คิดว่าจะทำให้เขามีกำไรมากกว่าไปเสี่ยงทำในภาวะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตของตัวเองและขาดทุนนะครับซึ่งการทำหลายรอบแต่ขาดทุนเนี่ยไม่ได้ช่วยนะครับทำน้อยรอบแต่กำไรเนี่ยเกษตรกรจะมีรายได้มากกว่าสุดท้ายก็กราบเรียนครับว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เรามีในขณะนี้ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราเป็นต้นมาเนี่ยนะครับแสดงออกให้เห็นถึงเศรษฐกิจในภาคชนบทและรายได้ของเกษตรกรที่อยู่ในระดับที่ดีครับและกำลังส่งผลให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าตัวเลขต่างๆที่จะออกมาเป็นทางการก็จะปรากฏชัดเจนขึ้นภายในสิ้นเดือนนี้ครับขอบคุณครับ